จะหวังไม่ได้หวัง
เอาพูดใหม่ช้าๆชัดๆ
นับไปดิ
หนึ่งสองสาม
วันนี้พี่ลาต้าจะมาร้องเพลงให้ฟังค่ะ
เพลงอะไรคะ
ใช่นิ้วเท้าค่ะ
ว้าย อ่ะร้องค่ะ
เวลาที่ล่วงเลย มันทำให้คนเปลี่ยนไป สิ่งหนึ่งใน ใจ ยังไงก็ไม่เปลี่ยน
ทำมือดี
คืนความรักจะดีกับเธอ จะเป็นคงไม่มีเหมือนการเวลา มายิ่งกว่า อะไร ต่อไปนะไปได้ รักแท้ไปยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปร เรื่องน้อยลงไปตามเวลา ที่มาเป็นทางชีวิตตั้งชื่ออะไรก็กุ้ง แต่ไม่เคยทำให้รักเราเปลี่ยนใจ เลย ฉันมาเลยฉันเลยยังเป็นคนเดียว
ๆน้องชอบน้องหัวเราะใหญ่เลยอ่ะน้อง น้องเดลต้าตบมือให้พี่เดลต้าหน่อยแป๊ะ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  อ่ะบ๊ายบายก่อนเร็วสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนเร็ว
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย